สนับสนุนโดย อนันตรา โฮเทล รีสอร์ท สปา
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ World Focus ค่ะ ช่วงนี้ Focus Talk นะคะคุณผู้ชม เรายังอยู่กันที่เรื่องออมเงินอย่างไรให้ผลกำไรงอกเงยนะคะ อยู่กับดิฉันทั้งสองท่านแล้วค่ะ กูรูประจำวันอังคารนะคะ คุณพัฒนพงษ์จันทรานนทวงศ์อดีตบรรณาธิการหนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์ และคุณอรุณจิระชวลาค่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินการธนาคาร และก็เป็นคอลัมนิสต์ของหนังสือพิมพ์ Post Today ด้วยนะคะ คอลัมน์เงินเงินเงิน สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาคุยกันต่อหลังจากที่ สี่ สัปดาห์เราคุยกันมาต่อเนื่องเรื่องของการออมเงิน มีเรื่องของขออนุญาตทบทวนให้คุณผู้ชมฟัง เรื่องของเงินฝาก เรื่องของกองทุน แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ วันนี้เรายังจะยังต่อกันเรื่องของกองทุนใช่ไหมคะคุณพัฒนพงศ์ค่ะ
ครับครับได้ครับเอ่อเอางี้หลักๆเนี่ยฮะกองทุนเนี่ยมันก็จะมี เอ่อถ้าให้แยกประเภทนะก็มีกองทุนที่เอาไปลงในในหุ้น กองทุนที่เป็นตราสารหนี้
ค่ะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งผมไม่แน่ใจว่าควรจะจัดยังไงเคยได้ยินคุณอรุณบอกว่าเป็นพวกเข้าข่ายตราสารหนี้เหมือนกัน
ค่ะ
คือกองทุนพวกไปซื้อสิทธิประโยชน์
อือฮึ
อย่างเช่น เอ่อยกตัวอย่างเช่นเอ่อกองทุนที่ไปซื้อสิทธิการเช่า
อือฮึ
เอ่อ Impact
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วก็เอาเอา โอนสิทธิ์
ค่ะ
ที่จะได้ค่าเช่าในอนาคตเนี่ยให้กับกองทุน
อือฮึ
ส่วนตัว บางกอกแลนด์เนี่ยเขาก็จะได้เงินก้อนนี้ไปลงทุนใหม่ได้
ค่ะ อันนี้ต้องให้คุณพัฒนพงศ์อธิบายละเอียดให้คุณผู้ชมฟังนิดนึง คราวที่แล้วคุยคุยกันมาในระดับหนึ่งละ มันมันคือลักษณะมันคือเป็นยังไงคะกองทุน
เอ๊ะหมายถึงพวกกองทุนโครงสร้างพื้นฐานกับกองทุนอสังหาริมทรัพย์ใช่ไหมครับพวกนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ก็ผมไม่แน่ใจว่ามันควรจะจัดอยู่ในประเภท
ครับ เอ่อไม่เป็นไรฮะแยกผมว่าแยกประเภทก็ได้ครับ
หนี้หรือหรือกองทุน อ่าคือคือสมัย ระยะนี้มันมันเป็นที่นิยมมากใช่ไหมว่า
ค่ะ ค่ะ
เอ่อบริษัทต่างๆแทนที่จะต้องไปหาเงินมาลงทุนในโครงการใหม่ๆเนี่ย ก็จะเอาโครงการเดิมที่มีอยู่เนี่ย มา ทำเป็น
ค่ะ
กองทุน
ยกตัวอย่างใกล้ตัวสักนิดหนึ่งที่คนกรุงเทพส่วนใหญ่ใช้
อ่าเช่นอ่า บี ที เอส อย่างเงี้ยก็ก็จะเอาเขาก็คำนวณว่า
ค่ะ
นับจากวันที่เขาออกกำลังจะออกกองทุนเนี่ยไปจนกระทั่งถึงระยะสิ้นสุดสัมปทานเนี่ย
อืม
จะมีรายได้ประมาณเท่าไหร่
ค่ะ
ใช่ไหมเขาก็ขายอันนี้ให้กับกองทุนกองทุนก็จะจ่ายเงินประมาณนี้โดยโดยตีค่าเป็นมูลค่าปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
ให้กับบริษัทเอ่อ บีทีเอส
บี ทีเอส ค่ะ
นะครับ บี ที เอส ก็จะสามารถเอาเงินก้อนนี้ไปสร้างสายสีแดงสีสีน้ำเงินหรืออะไรว่าไป
สีอื่นๆสีม่วงค่ะ
โดยที่ไม่ต้องไปหาเงินก้อนใหม่มา
อืม
ส่วนค่าโดยสารอะไรต่างๆที่เราขึ้นมาเนี่ยก็จะตกเป็นของกองทุนไป
อื
ใช่ไหม
ม
กองทุนก็จะเอาเอาเงิน รายได้พวกนี้มาจัดสรรให้กับผู้ถือหน่วยลงทุน
ค่ะ
อันนี้เป็นตัวอย่างใช่ไหมแล้วก็มันก็จะมีประเภทอื่นเช่นคนสร้างคอนโด
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมก็จะเอาสิทธิในการเช่า
อืม
มาทำเป็นกองทุนใช่ไหมแล้วก็เอาเงินไปสร้างโครงการใหม่ไอ้ไอ้ไอ้โครงการนั้นนั้นก็จะเป็นของกองทุนไป
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมันจะมีอยู่สองลักษณะก็คือหนึ่งขายทั้งคอนโดให้เลยหรือไม่ก็ขายสิทธิการเช่าเฉยๆให้กับกองทุน
ค่ะ อืม ผู้ซื้อกองทุนได้รับผลประโยชน์ในเรื่องของค่าเช่า รายได้ที่มาที่มาจากการทำกำไรในส่วนของอสังหาริมทรัพย์
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
เราเรียกกองทุนทั้งสองอย่างนี้ว่าอะไรคะ
อันหนึ่งก็คือกองทุนโครงสร้างพื้นฐานนะอย่าง บี ที เอส ที่คุณพนพงศ์พูดถึงนะฮะอีกอันหนึ่งผมเข้าใจว่าเป็นพวกกองทุนอสังหาริมทรัพย์นะฮะไอ้พวกที่อย่างอย่างขายไอ้คอนโดขายไอ้อพาร์ตเมนต์หรือว่า
ค่ะ
หรือว่าศูนย์การค้าอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะเข้าไปอยู่ในกองทุนแล้วก็เอาเงินไปหรือว่าโรงงานเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เข้าใจว่าเป็นกองทุนอสังหาริมทรัพย์นะครับ
ครับ
ถ้าบอกว่าตอนนี้ไม่มีความรู้เลยในเรื่องของการซื้อกองทุน สมมุติว่าเงินออมก็มีอยู่ในระดับหนึ่งละ ซื้อ แอล ที เอฟ อยู่ในในระดับที่สามารถลดหย่อนภาษีได้ละ ถ้าสมมติถามทั้งสองท่านว่าถ้าจะเลือกวิธีการเลือกซื้อกองทุน จะต้องเริ่มต้นที่ตรงไหนดีคะ
มันมันจะมีอย่างที่ผมเรียนไปแต่ต้นว่ามันมีสามประเภทอย่างที่ว่าหนึ่งคือกองทุนที่เอาไปซื้อหุ้น
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมอันนี้ความเสี่ยงก็จะเยอะหน่อยแต่ผลตอบแทนก็อาจจะมากหน่อยอันที่สองก็จะไปซื้อพวก
อืม
ตราสารหนี้
ค่ะ
เช่นพันธบัตรรัฐบาลเอ่ยใช่ไหมหรือหรือพวกหุ้นกู้ของบริษัทต่างๆอันนี้ผลตอบแทนก็จะน้อยหน่อยแต่ความเสี่ยงก็จะต่ำหน่อย
ค่ะ อือฮึ
ไอ้อันอันที่ไปอสังหาริมทรัพย์กองทุนสิทธิต่างๆเนี่ยมันก็จะอยู่กลางๆระหว่างสองอันนี้
อือฮึ อืม
ความเสี่ยงก็จะกลางๆ
ต้องต้องถามทั้งสองท่าน เพราะว่าทั้งสองท่านมีวิธีการเลือกซื้อกองทุนที่ไม่เหมือนกัน คุณอรุณเวลาเลือกซื้อเลือกยังไงคะ
อย่างอย่างพวกกองทุนอสังหาริมทรัพย์หรือกองทุนโครงสร้างพื้นฐานเนี่ย จริงๆแล้วโดยทั่วไปแล้ว ผลตอบแทนจะสูงกว่า
อืม
กองทุนตราสารหนี้ด้วยซ้ำไปเพราะว่าอันนี้มันจะเป็น
ค่ะ
ทรัพย์สินของภาคเอกชน
อืม
เป็นหลักนะครับแล้วก็
อืม
โดยทั่วไปผมว่า ก็จะได้ผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปต่อปีนะครับ
ค่ะ
นะครับคราวนี้เราในการเลือกเราก็คงต้องดูว่าเรามีความมั่นใจ ในธุรกิจนั้นๆหรือไม่ว่ามันมั่นคง
ค่ะ
แล้วก็จะจะ
ววิธีการที่เราจะดูสร้างความมั่นใจกับตัวเราเองนี่ทำยังไงคะ
ยกตัวอย่าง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 
ค่ะ
บี ที เอส เนี่ยนะครับเราก็ต้องคิดว่าเรามีความมั่นใจไหมว่าธุรกิจนี้จะจะอยู่ไปได้อีกนานนะเป็นสิบปีอะไรเงี้ยนะครับซึ่งโดยทั่วไปแล้ว
ค่ะ
กองทุนเหล่านี้หรือว่าทรัพย์สินเหล่านี้ก็มักจะเป็นทรัพย์สินที่ค่อนข้างจะดีนะครับพูดตรงๆนะครับเพราะฉะนั้นก็โดยทั่วไปก็ความเสี่ยงสำหรับผมก็รู้สึกว่ามันไม่สูงนัก
ค่ะ อือฮึ
นะครับเมื่อเปรียบกับผลตอบแทนที่เราได้เพิ่มขึ้นจากการฝากแบงก์นะครับ
ดิฉันคิดว่าคุณผู้ชมมีคำถามเดียวกับดิฉันเรื่องของผลตอบแทน ถ้าสมมติเป็นกองทุนโครงสร้างพื้นฐานแบบนี้ผลตอบแทนจะประมาณเท่าไหร่คะ
อย่างน้อยๆก็ หกเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป
คือคือ
อาจจะมากกว่านี้ด้วยนะครับ
ก่อนจะซื้อเนี่ยเขาจะมีหนังสือชี้ชวน
ค่ะ อือฮึ
ในนั้นก็จะมีบอกว่า เขาสัญญาว่าจะให้ผลตอบแทนเท่าไหร่ ผมยกตัวอย่างอันหนึ่งเช่นเอ่อไอ้ไอ้ โครงสร้างโครงสร้างพื้นฐานของ True
ค่ะ
ใช่ไหมคือ True เขาจะเอาเสาสัญญาณเนี่ย
ค่ะ
ของเขาขายให้กับกองทุน
โครงข่ายค่ะ
ครับแล้วก็ เขาสัญญาว่าเขาจะให้ผลตอบแทนประมาณ แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์
อ
ใช่ไหมแต่ว่า
ืม
แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นี่มันมีโอกาสเพิ่มเพราะว่าเขาก็คาดว่าเขาก็จะได้ผู้เช่าเสาสัญญาณเนี่ยมากขึ้นเพราะว่าต่อไปคนใช้มันมันก็จะมากขึ้น
อืม อืม
มี สี่จี มีอะไรระบบการใช้มันก็ต้องมีมากขึ้น
อืม
ซึ่งเราก็ดูว่า แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราพอใจไหม
ค่ะ
ถ้าพอใจเราก็ซื้อกองทุนอื่นๆเนี่ยผมก็เข้าใจว่าเขาก็จะมีบอกเหมือนกัน
อืม
นะพวกสิทธิในการเช่าต่างๆก็จะมี ใช่ไหมแล้วโอกาสเติบโตมันก็จะมีทั้งนั้นเพราะว่าอย่างสมมติเราไปซื้อกองทุนที่ไปเรื่องสิทธิการเช่าคอนโด
ค่ะ
เริ่มต้นเขาอาจจะบอกว่าเขาให้จ่าย หกเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเราต้องคำนึงถึงว่าต่อไปค่าเช่า
ค่ะ
มันก็จะต้องเพิ่ม
อ่า
เพราะฉะนั้นผลตอบแทนเราก็จะมากขึ้น
ผลตอบแทนขึ้นอยู่กับรายได้ที่เราจะได้จาก
แน่นอนแน่นอนครับ
ใช่
จากการทำกำไรของของกองทุนนั้นๆ
ใช่ครับ
อันนี้ถือว่าความเสี่ยงต่ำผลตอบแทนค่อนข้างดี
ครับความเสี่ยงไม่ถึงกับสูงมากนะครับเพราะโดยปกติก็มักจะเป็นทรัพย์สินที่
ค่ะ
ที่มีประโยชน์ทางเศรษฐกิจนะแล้วก็ที่ที่ทำธุรกิจได้นะครับ
อืม
ผมยกตัวอย่างว่าความเสี่ยงคืออย่างอย่าง คอนโดอย่างเงี้ยใช่ไหมถ้าเกิดอยู่วันดีคืนดี เจอน้ำท่วมแถวนั้น
ค่ะ ค่ะ
คนไม่เช่า
อืม
ค่าเช่ามันก็ต้องลดลง
อ
ใช่ไหมืผลตอบแทนมันก็จะลดลง
ม อ่า
หรือบี ที เอส ใช่ไหมฮะอยู่ดีๆคนไม่ไม่ขึ้น
อันนี้ค่อนข้างยากนะคุณพัฒนพงศ์
อ่าไม่ไม่แต่มันก็เป็นความเสี่ยงใช่ไหมคนอาจจะไปไปขึ้นสายขึ้นอย่างอื่นขึ้นสายอื่น
<laughs> ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
แทนเพราะว่ามันจะมีสายอื่นๆเพิ่มใหม่เยอะแยะสาย บี ที เอส ที่เราขึ้นอยู่ทุกวันนี้ต่อไปอาจจะลดลงก็ได้อันนี้ผมผมไม่ทราบ
หรือบริษัทโครงข่ายมือถือบริษัทนี้
ใช่ไหม แต่ว่า อ่าพวกนี้
คน แห่กันไม่ใช้
อ่าพวกนี้มันมีความมันก็เป็นความเสี่ยงทั้งนั้น
อ๋อก็อย่างนี้เรียกว่าเป็นความเสี่ยง
ใช่ครับ
ที่ที่เราจะต้องนำมาประเมินก่อนที่เราจะตัดสินใจซื้อในขณะที่อีกสองแบบไม่ว่าจะเป็นการที่อ้างอิงโดยหุ้นหรือว่าตราสารหนี้เนี่ยมันมีความเสี่ยงยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ
ต้องถาม
ตราสารหนี้เนี่ยค่อนข้างจะมั่นคงนะครับเพราะว่าโดยทั่วไปก็คือว่า
ค่ะ
เป็นตราสารหนี้ของภาครัฐบ้างหรือของแบงก์บ้าง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาก็จะน้อยหน่อย
อืม
นะครับอาอาจจะมีความเสี่ยงในแง่ ถ้าเป็นตราสารหนี้ระยะยาว
ค่ะ
นะครับแล้วก็ดอกเบี้ยมันขึ้นราคามันจะตกนี้เป็นต้นนะอันนั้นเป็นประเด็นหนึ่ง
อืม อืม อืม
แล้วก็ถ้าเกิดวิกฤตเศรษฐกิจรุนแรงอย่างเหมือนอย่างสมัยต้มยำกุ้ง
อืม
อันนั้นเนี่ยก็คือว่าตราสารหนี้บางส่วนที่เป็นเอกชนเนี่ย
อืม
ผู้ออกตราสารไม่สามารถชำระหนี้ได้อย่างนั้นก็ก็แย่เลยนะนะนะครับ
อื ม
ส่วนเรื่องหุ้นแน่นอนมันขึ้นอยู่กับผลประกอบการละนะขึ้นอยู่กับความสามารถของของผู้บริหารจัดการด้วย
ค่ะ
แล้วก็ที่ผมอยากจะให้คิดนิดนึงก็คือว่าขึ้นอยู่กับบางทีค่าธรรมเนียม ที่เขา
อืม
คิดกับเราด้วยนะครับ
อืม
บางกองทุนก็ค่าธรรมเนียมสูงบางบางกองทุนก็ค่าธรรมเนียมต่ำอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่าธรรมเนียมนี้เราทราบตั้งแต่ตอนแรกที่เราตัดสินใจอืม
แน่นอนครับแน่นอนครับเขาต้องบอก
เขาจะมีบอก
เขาจะบอกไว้ครับ
ค่าธรรมเนียมนี้ขึ้นอยู่กับเงินลงทุนที่เราจะนำไปลงทุนเงินต้น
อ๋อไม่ใช่ฮะไม่ใช่ฮะคือไม่ว่าเราจะซื้อมากซื้อน้อยเนี่ยค่าธรรมเนียมเนี่ยมันคิดเป็นเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ของเงินที่ลง
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่บอกว่าเราลงทุนน้อยแล้วเขาจะคิดเรามากไม่ใช่นะครับแต่เขาอาจจะคิดเช่น
อืม
หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ของ
ของเงินต้นที่ลงอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อ่าฮะอืมงั้น งั้นแปลว่าถ้าเราลงทุนมากค่าธรรมเนียมก็สูงตามไปด้วย
อ่าใช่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 ครับใช่ครับ
อืม ขออนุญาตสรุปให้คุณผู้ชมฟังกับทั้งสองท่านนี้นะคะกองทุนแบ่งได้เป็นง่ายๆสามแบบก็คือแบบที่หนึ่งตามหุ้นถูกต้องไหมคะแบบที่สองเป็นตราสารหนี้กองทุนที่เป็นตราสารหนี้แล้วก็แบบที่สามเป็นเรื่องของ สาธารณูปโภคเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ ทั้งสองท่านมีวิธีการเลือกกองทุนยังไงคะแนะนำสั้นๆก่อนที่เราจะหมดเวลา
ก็คือง่ายๆดูประวัติก่อน
ค่ะ
ประวัติผลการประกอบการของแต่ละกองทุนว่าที่ผ่านมา performance ก็เป็นยังไง
ค่ะ
อันที่สอง
ผลการดำเนินการ
อันอันที่สองก็คือว่าไปดูในรายละเอียดว่าเขาเอาเงินเนี่ยไปซื้อหุ้นอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม บางทีเราจะดูแล้วไม่ชอบ
อืม
เราก็ไม่เอาเราก็ไปเลือกไอ้ที่ชอบเช่นสมมุติว่าเราอาจจะชอบที่กองทุนไปซื้อแบงก์เยอะๆเราก็พอดีอันนี้มันถูกถูก
อืม ถูกจริตกัน
ถูกจริตกับเราเราก็ซื้อหรือเราชอบอสังหาริมทรัพย์เข้าไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ก็แล้วแต่แล้วแต่ความชอบ
ค่ะ อืม ค่ะ
ข้อสำคัญก็คือว่าเราไม่ต้องคิดมาก
อืม
ใช่ไหม
คำว่าไม่ต้องคิดมากของคุณพัฒนพงศ์นี้คืออะไรคะไม่ไม่ต้องคิดมาก
ก็คือว่าเราไปซื้อปั๊บเนี่ยก็ปล่อยเป็นหน้าที่ของผู้จัดการกองทุนก็บริหารเงินให้เรา
อืมให้ อืม
เราไม่ต้องไปดูว่าโอ้โหมันหุ้นตัวนั้นเป็นไงเพราะว่ามันกระจายใช่ไหมยังมีบางตัวเนี่ยเขาก็จะซื้อกระจายทั้ง
อืม
ห้าสิบตัวในเส้นห้าสิบ
อืมอืม
ใช่ไหมไอ้อย่างนี้มันก็เท่าเท่ากับกระจายความเสี่ยงไปเยอะๆ
อืม อืมก็ก็ขึ้นอยู่กับว่าจะพอใจในลักษณะไหนอันนี้ขึ้นอยู่กับวิธีการศึกษาต้องอาจจะต้องให้เวลามันสักนิดนึงด้วยสำหรับคนที่จะลงทุนในกองทุน
ทุกอย่างมันต้อง
อืมต้องใช้ต้องใช้เวลานะคะแต่ว่าดูเหมือนเวลาเราจะน้อยสักนิดนึงเพราะว่าพูดเรื่องออมเงินการลงทุนทีไรเนี่ยเวลาน้อยทุกทีเลยแต่ว่าคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามได้สัปดาห์หน้าเราจะยังคุยกันต่อเรื่องนี้และเป็นเรื่องที่คุณผู้ชมน่าจะรอติดตามอยู่คือเรื่องของหุ้นนะคะแต่ว่าวันนี้ขออนุญาตขอบพระคุณทั้งสองท่านค่ะคุณพัฒนพงศ์ขอบพระคุณคุณอรุณค่ะ
ต้องศึกษาใช่ไหม
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามอ่านงานของคุณอรุณได้ในหนังสือพิมพ์ Post Today นะคะ คอลัมน์เงินเงินเงินทุกวันพฤหัสบดีค่ะ วันนี้สุขสันต์วันสงกรานต์กับคุณผู้ชมทุกท่านพบกันใหม่วันพรุ่งนี้กับ World Focus ค่ะ สวัสดีค่ะ